วันนี้ฮะผมจะพาไปกินอาหารเกาหลีแค่ 49 บาท
แถมทำได้หลายเมนูด้วยทั้งลาโบกีแล้วก็จุกวิ
เรามาดูกันนะฮะว่าอาหารเกาหลีที่ถูกและดีเนี่ยมันเป็นไปได้จริงๆใช่ไหม
จริง
จริงใช่ไหม
จริง
ปะ
Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워. I see 한여름에도 난 겨울. Yeah, girl you cold blood. Yeah, 너와 있을 때 I swear 제가 먼저 zero.
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยเอากรีดเลยเป็นไง
รับไม่ได้
รับไม่ได้เล่นอะไรตอนนี้เราอยู่กันที่โลตัสพระราม 3คือวันนี้เอาจริงต้องย้อนความก่อนล่าสุดไว้ผมอะไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านแบบซื้อของทั่วๆเนี่ยแล้วไปเจอกับ item ชิ้นหนึ่ง rare item ของเกาหลีฉันหาข้อมูลมาที่โลตัสเนี่ยมีขายและเริ่มต้นแค่ 49 บาท
เฮ้ย เฮ้ยถูกมาก
วันนี้จริงๆเธอควักมา49 บาทพอ
ไม่มีตังค์อ่ะพี่จ่ายก่อนละกัน
49 บาทก็ไม่มีเหรอ
ไม่มีตอนนี้ไม่มีเลย
ชอบ พร้อมยัง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับอาหารเกาหลีกัน
แต่นำเลย
นี่
หิวแล้วเนี่ย
รู้สึกดีทุกวันที่
โล
เกาหลี ใช่เลย คือฉันกำลังจะพาทุกคนมาเจอกับ item rare ที่เป็นวัตถุดิบหลักส่งตรงจากเกาหลี นั่นก็คือซอส
ซอสอะไร เสียงเริ่มอ่อยแล้วเพราะเหมือนรู้ชะตากรรมว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ทำไม เสียง ทำไมเสียงเราผิดหวังขนาดนี้วะคือซอสวันนี้ทุกคนมันเป็นซอสต้นตำรับจากเกาหลีเลยแล้วก็เป็นแค่เรามีซอสถุงนี้ถุงเดียวอ่ะก็สามารถทำอาหารเกาหลีได้ง่ายมากๆชื่อว่า Sooin Korean Sauce นี่
อย่าบอกนะทำอาหารนะ
คุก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 
อีกแล้วเหรอ
คือที่ชวนมาเนี่ยรู้เลยว่าปกติถ้าชวนทำอาหารจะบ่นแล้ว เพราะว่านอกจากถ่ายแล้วเตรียมแล้วก็ยากแล้วต้องมาล้างอีกแต่วันนี้ด้วยความที่ทำง่ายมากๆคือ Sooin Korean Sauce ที่ฉันเลือกมาเนี่ยเขาแค่ฉีกเทปรุงจ
ใช่ นี่ จริงปะเนี่ย
บเลยคือจบเลยง่ายมากๆตอนนี้เข้ามาในซูเปอร์แล้วเดี๋ยวไปเดินกัน
โอเค
เอาจริงอ่ะของอ่ะวัตถุดิบเลือกได้ตามใจเลยเพราะว่าซอสตัวเนี้ยเขามีรสชาติเฉพาะแล้วก็มีรสให้เลือกค่อนข้างเยอะไม่ใช่อะไรนะอันนี้คือแชร์จริงๆไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาเป็นลูกค้าหรืออะไร
อ่า
คือแชร์จริงๆเพราะล่าสุดไปมาแล้วเจอแล้วมาลองทำแล้ว work มากๆมันเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องทำตามสูตรที่ฉลากบอกก็ได้นะ
ก็คือสามารถ mix and match ได้
เอามา mix and match หรือว่ามา create เพิ่มเติมตามสไตล์ของคนที่ซื้อไปได้ด้วย
ถ้าหนูอยากกินตอกโบกีใส่เส้นรามยอน
ก็ได้
เฮ้ย
ก็จะกลายเป็นลาโบกีจริงๆเมนูนี้คือวันนี้ฉันคิดมาแล้ว
แค่เตรียมวัตถุดิบต่างๆก็คือสามารถทำได้เลยเหรอ
ทำได้เลยทำได้เลย
สุดยอด
อ่ะป่ะ Sooin Sauce น่าจะอยู่โซนนี้
โซนของเกาหลีใช่ไหมวัตถุดิบเกาหลี
โซนเกาหลี นี่เลย
เฮ้ย
นี่ทุกคนครับเราเจอแล้วครับนี่คือ Sooin Sauce ที่เราตามหานี่วางอยู่ตรง shelf เห็นปะดูมันจะมีรสชาตินะฮะคือสี่รสชาติเลยอันแรกเป็น Sooin Korean ซับแซซอสนี่
นี่อันนี้
หรือว่าเป็นเมนูจับแชร์ที่เราชอบพูดกันเนาะ Sooin Korean ต๊อกบกกีซอสนี่
นี่อันนี้
อ่ะอันต่อไปพลอยเรา present ก่อนว่าเผื่อเราจะเลือกมีรสอะไรบ้างเป็น Sooin Korean spicy
ฟูโกกิ
พูโกกิซอสอันนี้ก็จะเป็นเหมือนผัดหมูบูโกกิอ่ะ ผัดแบบหมูผัดเผ็ดเกาหลี
หุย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 
น่ากินปะ สุดท้ายเป็น Sooin Korean ออลโพโพสฮอตซอสน่าจะเป็นซอสเผ็ด เห็นอย่างนี้ราคาซองละ49 บาทเท่านั้น
จริงมากคือถ้าสมมติว่าหนูอยากกินหนูซื้อกลับไปหมดเลยก็ได้
ใช่แล้วมันดีมากวันนั้นที่เราเจอคือเขาเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ใช่ปะฉีก เท ปรุงแล้วใส่วัตถุดิบคือเมนูจบเลย
เออจริงๆเขามีวิธีการทำบอกด้วยนะ
มีบอกข้างหลังเนี่ยเขียนไว้หมดเลยว่าเราต้องทำอะไรก่อนใส่ตอนไหนวันนี้เราจะเลือกคนละซอสตอนนี้เธอลองดูก่อนว่าเธอชอบอะไร
หนูเลือกอันนี้ดีกว่า Sooin Korea Spicy Bulgogi Sauce
ทำไมเรื่องนี้
เมื่อกี้เราผ่านปลาหมึกมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคิดเมนูหนึ่งออก
เมนูอะไร
จุกุมิ
อ๋อจูกุมิ
ใช่ที่เป็นปลาหมึกผัด
อ๋อคือจูกุมิเนี่ยเขาจะใช้ซอส spicy เหมือนกัน
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยคือเรา adapt ไงเพราะว่าหน้าซองมันเป็นหมูป่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองใช้ปลาหมึกดู
ก็คือ adapt เข้ากัน
แล้วสรุปพี่ทำเมนูอะไร
ฉันว่าตอกโบกีต้องมาที่มาไม่ใช่อะไรจะได้ทำให้หลายๆคนดูเพราะทุกคนอ่ะชอบต๊อกเหมือนกัน
อ่า
ใช่ไหมเราเอาเป็นแบบพวกแบบลาโบกีไหมที่เป็น
มีตอกด้วยใส่รามยอนด้วย
แล้วก็มีเส้นลำยอนด้วยแล้วก็มีเครื่องพวกออมหมุกมีไส้กรอกมีไข่มีชีสอะไรเงี้ยแบบยัดไปเลยให้คนดู
ได้
งั้นเดี๋ยวเราซื้อนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเดินหาวัตถุดิบต่อก็คือเริ่มต้นเราเสียคนละ49
วัตถุดิบต่อปะ
บาทเท่านั้น
กี่ซอง
ฮะ
เอากี่ซอง
นี่3 ซอง
โอเค
4 ซองก็ได้เอาไว้คำครั้งหน้าด้วย
เอาไปหมดเลย
ไม่เพราะเราถ้าเราซื้อพวกตอกโบกีเราซื้อถุงใหญ่อะ
อืม
วันนี้เราทำไม่หมดทั้งถุงหรอกเราก็เผื่อเอานี้ไปทำกับเมนูอื่นด้วยไป
ปะได้เดี๋ยวเราหาวัตถุดิบอย่างอื่นต่อนะคะทุกคน
4 ซองนะฮะ ใครดูอยู่อย่าลืมซื้อมาทำตาม
I'm saying let's go. You're saying maybe. Let's find a disco. You're stuck at home being so lazy. Hey.
สวัสดี
ผิดด้านโดนป้าบเลย
ทำแล้ว ยึดมาแล้ว
เมื่อกี้เห็นนะนอกกล้องอะทำหน้ากุ้มกิ่มเหมือนคิดอะไรอยู่ เราต้องทักทายเป็นภาษาเกาหลีก่อน
อ่ะ 안 녕하 세 요
안녕 하 세 요
เดี๋ยวให้ดูวัตถุดิบหน่อยซาหยิบมาแล้ว
นี่
วางไว้เต็มเลย Sooin Korean Sauce มี2รสด้วยกันที่เอามาแต่จริงๆเรามีซื้อมาอีกเต็มไปหมดเลยอันนี้เป็นซอสหลักของเราเป็น Sooin Korean ต๊อกบกกีซอสกับ
อันนี้พี่จะทำเมนูอะไร
เป็นลาโบกี
ส่วนอันนี้เป็น Sooin Korean spicy พูโกกิซอสหนูจะทำเมนูจุกุมิ
จุกุมินี่จุกุมิถ้าใครงงก็คือผัดปลาหมึกผัดเผ็ดเริ่มได้เลยดีกว่าเดี๋ยวเราให้ทีมงานเอาวัตถุดิบเข้ามาเพื่อไม่ให้เป็นการนานเกินไป
น่ารักไหม ปลาหมึก
ไป
มีดมีดมีด
<laughs> รีบรีบรีบถึงเวลาทำอาหารกันแล้ววันนี้เราจะมีเมนูอะไรกันบ้างครับ
มีดนะมีด ฝั่งนี้นะคะเป็นเมนูจุกุมิหรือว่าปลาหมึกผัด
ฝั่งนี้เป็นลาบกกีวัตถุดิบพร้อมและก็ง่ายมากๆเพราะเราไม่ต้องใช้พวกเครื่องปรุงเลย
ใช่
เพราะว่าเรามี Sooin Korea Sauce นี่
นี่พูดนี้หนูก็ต้องหยิบขึ้นมา
ขายไปเลย ขายไปเลยเราจะมาเริ่มทำกันเลยซึ่งผมกับพลอยเนี่ยจะทำไปพร้อมๆกัน
ได้อย่างแรกหั่นผักหนูเริ่มจากแครอทก่อนเลย
เฮ้ยการทางวางมือก็ไม่ใช่แล้ว แครอทมันหั่นเป็นแนวตรงนะ
ก็นี่ไงหั่นครึ่งก่อนเพราะมันยาวไป
ถูกต้อง
แง่เถียงหนู
เอารูปหัวใจไหม
เอา
มันทำได้วะลองดูก่อน
เฮ้ย
ตกใจอะไรเนี่ยมันก็แค่เอากรรไกรตัดเหมือนตัดกระดาษอ่ะนี่อ่ะอันนี้ฉันให้เธอคิมิโนโตะ
ไม่เอา
นะ
ไม่เอา
ไม่เหมือนหัวใจเลยเหมือนจิ้งจอกเลย
จิ้งจอกตรงไหน
ฮะสุนัขจิ้งจอกไง
อ๋อถ้าแปะตาใช่ปะ
ใช่ขั้นตอนแรกของลาโบกีนะฮะลงน้ำเลย
นี่ ใส่หมดหรือเปล่า
ใส่หมดเลยฉันตวงมา
นี่
ตวงมาปรึ๊บ ทีเด็ดของเราในวันนี้นะฮะนี่เลยเป็น Sooin Korean ต๊อกบกกีซอสของผมนะที่จะมาทำเป็นลาบกกีในวันนี้ในนี้จะมีทั้งหมด100 กรัมด้วยกันฉีกไป ฉีกขาดเลยไหม นี่นะฮะใส่ลงไปเลย
อุ้ยเข้มข้นเวอร์
ก็จะสีดีอะสีดีหอมด้วยนะเพื่อความแบบว่าความขี้งกของเราเราจะตักลงไปให้หมดเลย สีดีสีดี
อืม
เมื่อกี้ฮะหลังจากใส่ Sooin Korean Sauce ต๊อกบกกีลงไปง่ายมากแค่ฉีกเทและปรุง
จริงเปิดไฟได้แล้ว มาแล้วไฟ
นี่ ผมต้มต๊อกบกกีเลยดีกว่า
หนู
หอมหอมหอม
หนูก่อน สีสันสวยงาม
วิเสียงชนะนะ เสียงกลายเป็น ASMR เฉยเลย อุ้ยออมมาออมมาโอ
อุ้ยเป็น้แม่เฉยเลย
ออมมาแปลว่าแม่เหรอ เอา
อุ้ยหอมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมขอต้มต๊อกหน่อย
โอ
พอต๊อกลงไป้อย่างนี้นะทุกคนนะ อุ้ยแต่พอใส่หมดนี่ก็พอดีเนี่ย ระหว่างนี้เดี๋ยวต้มต๊อกก่อนของเธอผัดแล้วยังไงต่อนะ
ผัดแล้วเดี๋ยวจะใส่นี่ Sooin Korea Spicy บูโกกิซอส
โอ้โห
เวอร์มาก
<laughs> ใช่แล้ว
แค่ฉีกนี่
แล้วก็เท ลง
โอ
โอ้
้ โอ้
อันนี้เดือดอันนี้เดือด
แค่ฉีก เทปรุงคือได้แล้ว
ง่ายมาก
ใส่น้ำใส่น้ำ
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะอ้าว
เฮ้ยมาด้วยกันไหมเนี่ย
<laughs> มา
ได้แล้วเชฟบอก
หุยแต่กลิ่นหอมมาก อุ้ยน่ากินอ่ะ
นี่ระหว่างคนไปเนี่ยจิ้มตลอดนะ ว่านุ่มยัง
ชิม
อันนี้คือยังไม่ได้ปรุงนะปรุงแค่ใส่ซอสนะทุกคน
เข้มข้นเวอร์ถ้ากินกับข้าวคือแบบอร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ยกระโดดเลยเหรอวะเฮ้ยมันอร่อยแบบกระโดดเลยเหรอ
กระโดดทำได้ไหม
อร่อยตัวโยน
เฮ้ยอร่อยตัวโยนเหรออร่อยตัวโยนเหรอมันกลัวเราอ้วนหรอวะมันให้เรากระโดดทำเนี่ย <laughs> ลาโบกี้อ่ะคือต่อไปเราต้องใส่พวกเครื่องต่างๆก็เสร็จแล้วนะ ลงมาดิอย่าดื้อเพิ่งหั่นเมื่อกี้เอง อ่ะ
วิน่ากินน่ะ
เฮ้ยอย่าอวยกันดินี่มันแค่เริ่มต้นน้องๆ
นี่หนูพร้อมเสิร์ฟ
อ่ะ
เป็นไง
แยกกูพูดสละอังวางก่อน นี่เฮ้ยแต่เรามาได้อยู่นะ
แต่ต้องเช็ดหน่อยนะ
<laughs> มาเซอร์เหรอ
มาทรงเซอร์
ของผมนะเดี๋ยวเราจะใส่ไส้กรอกลงไปเลือกเป็นไส้กรอกหนังกรอบตามด้วยปลาเส้น ลาโบกี้ตอนนี้
แห้งมากค่ะ
ฤดูร้อนเข้าแล้วฮะ เติมน้ำเปล่าลงไปหน่อย
พอแล้วบอก
อ่ะพอก่อนพอก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าส่วนผสมที่เขามีมาให้อ่ะซองเดียวมันพอนะทุกคน
ใช่
พอแล้วแต่ด้วยการที่เราจะรีมิกซ์และมีตัวเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะเขาจะดูดน้ำเยอะ
อืม
ก็เลยต้องเพิ่มน้ำเพิ่มซอสเพื่อให้รสชาติอ่ะมันข้นถึงเครื่องมากขึ้น
มันขึ้นอยู่กับปริมาณของวัตถุดิบเราด้วยเฮ้ยแต่แค่นี้ก็น่ากินแล้วอะทำเป็นเล่น
ใช่ เดี๋ยวลงเส้นก่อนนะทุกคนความลับไปเลยเส้นเริ่มแข็งละแข็งเลยล่ะ แข็งเลย <laughs> ไม่ใช่เริ่มแข็ง เดี๋ยวผมลงน้ำกระสอบไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวขอขยี้เส้นก่อนนะ
feel แบบเหมือนผัดกะเพราคลุกกลิ่น
너와 단둘이 길을 걸어가 닿듯 말듯.
ถึงเวลากินเรามีแวะจัดหน้าจัดตากันไปเนาะ
อ่า
มาอันแรกเดี๋ยวเราตักให้กล้องดู
ต้องชิมของพี่ก่อนป่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
อุ๊ย คือเมื่อกี้รอชีสก็จะแห้งแต่ไม่รู้ว่าน่าจะยืดอยู่วะน่าจะมีสิทธินะกล้องเห็นไหม โอ้ดูดิโอ้ยืดอยู่
ไปเลย
โอ้ย มา กูอยากได้น้ำแต่ของผมแห้งแล้วเนี่ย
เราต้องคลุกเปล่า
ต้องคลุกแล้วล่ะมันไม่ได้ละดูชีสดิ
เมนูนี้คือทำเสร็จเราต้องกินเลยจะฟินมากเครื่องเน้นๆดูเข้มข้นเวอร์
ไปเลยไหม
อร่อยว่ะ
อร่อยอร่อยต๊อกนี่คือตอนแรกคิดว่าจะเละแล้วอะ ต้มแบบพอดีเลย
ตัวซอสคือเข้มข้นติดหวานนิดๆซองเดียวอยู่จริงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยอะ
มันจะมีความรสชาติออกเผ็ดปลายๆ
เออ
ให้เราไม่รู้สึกเลี่ยนเกิน
เราซื้อมาเกินป่ะหนูก็ขอกลับบ้าน
ฮะ ถามจริง
เออคือมันอร่อยจนต้องแบบว่าอยากได้กลับบ้านอ่ะ
ฉันเล็งไว้แล้ว เล็งไว้แล้วอันนี้เดี๋ยวกลับบ้านด้วย
นี่ อันเนี้ยข้าวผัดกับน้ำซอสที่ผัดจูกุมิมาแล้ว
กินไปก่อนแล้วค่อยกินคุมิตามเนี่ย อร่อยเหรอ
โคตรดีมันอร่อยมากหนูว่าหนูเก่งมากอะ
จริงๆมัน ยำ อร่อย
เป็นไง
อร่อย
โคตรอร่อย
เฮ้ยข้าวนี่อยู่เลยนะพูดไปเล่น
ท็อปด้วยจูกุมิ
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงอันนี้มันออกเค็มๆหอมๆมันๆเค็มๆหน่อยๆโหน่ากินว่ะให้น้ำมันเจิงๆ
เค็มเผ็ดเค็มเผ็ดหน่อยๆ หนูผัดปลาหมึกแบบว่ากำลังพอดีเลยอะตัวซอสเข้มข้นมากมันอร่อยขนาดนี้ไม่ทำไม่ได้แล้ว
โอ้อร่อยมันกินกับพริกหยวกก็ดีมากเลยอ่ะ
มีสีฟ้า
เออพริกชี้ฟ้าไม่ได้พริกหยวกพูดมั่วนะ
เนี่ยเดี๋ยวหลังกล้องก็ไม่เชื่อว่ามันอร่อยจริงหรืออร่อยปลอม
ไม่เชื่อเอ้ยลอง
มันอร่อยจริง
Exclusive Chef ไหม
มาเดี๋ยวให้ก็อีกเชฟกินหน่อย
ต้องกินนี่
ลองไหมลองไหมเอาตะเกียบให้น้องหน่อย
ทำไมเธอไม่ชิมอันนี้อ่ะ
ทีละอันสิแต่ก็นี่ก็น้อยใจเหลือเกิน <laughs> พอเนี้ยเอาจริงๆอ่ะเริ่มแห้งเกินไปแล้วใช่ป่ะเพราะเราทิ้งไว้สักระยะหนึ่งแต่เรื่องรสชาติคือไม่ตกเลยนะ คือแบบคนทำอาหารเกาหลีไม่เป็นและอยากกินเนี่ยอันนี้คือเหมาะเลยง่ายมาก
ทำได้เลย
ง่ายมาก ง่ายมากขอเครื่องถึงพอใช่ป่ะ
อุ้ยพยักหน้าเมื่อกี้
มานะฉันว่ามานะ
อร่อยอร่อยจริงหอมชีสด้วยแบบใส่ชีสแล้วก็แบบเข้ากันมาก
นัวนัว
นัว
เออทำอาหารได้เฉยเลยอะ
อุ้ยน้องตาโต ข้าวเราต้องกินข้าว
กินข้าวกินข้าวกินข้าว คือจริงๆเดี๋ยวเราจะรีบพูดรีบปิดรายการเพื่อไปกินกันนี่แหละ
จบ จบ อะไรคือ
จบ คัด
อร่อย
ขอบคุณน้องนิกกี้มากนะเป็น Executive Chef วันนี้ เดี๋ยววันนี้ก่อนจะจบรายการเราขอฝากไว้หน่อย เห็นเราทำง่ายๆแบบนี้ วันนี้เรามีตัวช่วยที่พิเศษมากๆของเรานะฮะ
อืม
คือ Sooin Korean Sauce นี่ราคาแค่
ใช่
49 บาทเท่านั้น ถูกมากๆ สามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างโลตัสที่เราไปมาวันนี้ ก็หาซื้อได้ มีด้วยกัน 4 รสชาติเดี๋ยวเราให้กล้องดูนะฮะ
อืม
รสชาติแรกครับ เป็น Sooin Korean Spicy บูโกกิซอส
อ่า
ก็คือตัวที่เราเอามาทำนี่แหละ
ใช่ตัวที่เรามาทำจุกุมิ
นี่ ใช่หรือจะเอาไปผัดบูโกกิก็ได้เหมือนกันนะฮะ ตัวต่อไปเป็น Sooin Korean All Purpose Hot Sauce ตัวนี้จะเป็นซอสเผ็ดนะทุกคน
อ่า
Sooin Korean ซับแซซอส
จับแชร์นั่นแหละ
ก็คือจับแชร์ถ้าใครจะเอาไปทำอันนี้ อันนี้ก็น่าทำตอนแรกเราว่าเราจะทำอันนี้เหมือนกัน
ตอนแรกหนูอยากทำอันนี้มาก
ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งครับ เป็น Sooin Korean ต๊อกบกกีซอสที่เราเอามาในวันนี้นี่
นี่
ก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นอันที่ mass และคนน่าจะเข้าถึงง่ายมากๆจริงๆเข้าถึงง่ายแบบทุกเมนูแหละ
ใช่บอกเลยว่า ดีทุกเมนู
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปฝึกกันต่อ ส่วนใครที่ชอบทำเมนูเกาหลีไปอุดหนุนกัน เดี๋ยวเราขึ้นเป็น QR code ให้ไปซื้อได้ออนไลน์สั่งกันในมุมภาพหน้าจอสักฝั่งหนึ่ง <laughs> นะครับ
บอกเลยว่าทำง่ายมากๆแค่ฉีกเทปรุงจบ
จบจริง เย่
โอ้ยเจ็บอ่ะ
แท็กแรงเกินลองไปซื้อกันแล้วมาคอมเมนต์กันดูนะครับ ไป บ๊ายบาย
เจ็บว่ะ
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ